สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่ามาอธิบายนะครับ วิธีการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตอนจังหวะที่เรา build เจ้าตัว Project Workshop ของเรานะครับ ซึ่งเวลาเรา build เนี่ยนะครับ <coughs> มันจะเกิด error แต่ถ้าเกิดเวลารันปกติไม่เกิด error ต้องป่ะ yarn dev นะครับ ก็อันนี้รันได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับล็อกอินได้ นะครับ อันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรตอนจังหวะ build อ่าผมจะอธิบายอย่างนี้ให้ฟังก่อนแล้วกันนะครับ ปัญหาหลักๆเนี่ยมันเกิดจากในตัว tsconfig ของฝั่ง front end นะครับ มันมีการเขาเรียกว่าเปิดโหมดที่ชื่อว่า strict นะครับ ซึ่งถามว่าควรเปิดโหมดไหม จริงก็ควรเปิดโหมดนะครับ แต่ว่า ในเคสนี้เนี่ยตัว lib ที่เป็น hook form เนี่ยนะครับ มันจะมี error TypeScript นิดนึง ซึ่งเท่าที่ผมลองไปเช็คในในฟอรัมเหมือนผมคิดว่าเราควรจะรอทาง library เขาแก้ไขนะครับ มันเหมือนกับเป็น error มาชั่วคราว ซึ่งถ้าเกิดเราไม่อยากให้ error นั้นมันเกิดขึ้นเนี่ย เราก็เพียงแค่ปิดโหมดนะครับ ตัวนี้ให้เป็น false ซึ่งตัวต้นแบบผมเนี่ย เมื่อก่อนนะครับ โครงสร้างที่สร้างจาก Vite เนี่ยนะครับ เขาจะไม่มีการใส่เจ้าตัว strict mode นี้เข้ามานะครับ ดังนั้นโดย default เนี่ยมันก็จะเป็น false อยู่แล้ว แต่ว่าใน เขาเรียกว่า Vite ที่ใช้ในการ new project เวอร์ชันใหม่เนี่ยเขามีการเพิ่ม option ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้ใส่เป็น true นะครับ ก็คือพูดง่ายๆให้เป็นอำนาจในการตัดสินใจว่าเราต้องการแบบ strict มากแบบ type เฮ้ยไม่ตรงกันนิดเดียวให้ error เลยไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนผมจะถามว่าถ้าเกิดผมอยากจะให้ type มันต้องตรงเป๊ะๆนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในกรณีเนี่ยต่อให้ type ไม่ตรงก็ก็รันได้นะครับ เพราะมันเป็นแค่แบบมัน exactly ต้อง type ตรงแน่ๆเลยนะครับ ก็รันได้แล้วก็ logic ก็ถูกต้องด้วยนะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนแล้วกันว่าไม่ต้องเช็ค type นะครับอ่าโอเคนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราควรจะทำการใส่เป็น true แล้วก็เก็บรายละเอียดของ type เนี่ยที่แบบเป็นรายละเอียดยิบย่อยให้หมดก่อน จนเรียกว่ามันเจอจุดที่เรียกว่ามันแก้ไม่ได้จริงๆ มันเป็นระดับ library นะครับ เราค่อยทำการปรับมาเป็น false นะครับ ก็คือพูดง่ายๆผมอยาก recommend ว่าให้ตรงนี้เป็น true นะครับโอเคนะนะครับในช่วงแรกแต่แก้ให้หมดเรียกว่าจนแก้ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยค่อยปรับเป็น false คราวนี้ผมก็จะทำการเขาเรียกว่าลองอ่า build ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับตอนแรกเป็น true นะครับแล้วมันเวลา build เนี่ยมันจะเกิด error นะครับก็คือ mode production การ build จะเกิด error เดี๋ยวจะมีพูดหมดนะครับว่าทั้งแบบที่เราลองแบบเขาเรียกไงนะ ปรับเป็น true แล้วก็แก้ แต่ผมดูแล้วเนี่ยมันแก้เยอะ ซึ่ง สู้รอคนทำ library เนี่ยเขาทำการแก้ไขให้ดีกว่า จะได้ง่าย นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับจะเห็นว่ามันมี error นะครับ พวก เกี่ยวกับพวก type นะครับ พวกเนี้ยนะครับ มันเหมือนกับเราไม่มีการระบุ type ชัดเจนนะครับมันก็จะขึ้น error หนึ่งในนั้นจะมี type ที่เป็น resolver นะครับรู้สึกจะเกิดขึ้นที่ตรง Stock create นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ resolver ไอ้ตรงนี้เนี่ยของดั้งเดิมที่เราเจอปัญหาใช่ไหมไอ้ตัว hook form นะครับ use use form เนี่ยที่ทักมาว่าอาจารย์ ลองใส่เป็น any ได้ไหมนะครับ จริงๆ ใส่ any ก็จบนะ แต่ว่ามันจะส่งผลทำให้เวลาเราพิมพ์มันไม่มี auto completion นะครับ ผมจึง recommend ว่าให้ใส่ type ไปเลย เช่นเป็น type ของ product นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ไปเลย แต่พอใส่ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะ error นี่เห็น เห็นป่ะนะครับคราวนี้สังเกตนะ ถ้าผมกลับไปที่ ts config นะครับ แล้วก็ทำการปรับตรงนี้ให้เป็น false นะครับ save นะครับ เดี๋ยวอ่าแดงๆจะหายไปเลยนะครับ แล้วก็ตอนจังหวะที่คุณ build เนี่ยนะครับ จากที่มัน error เนี่ย ตอนนี้มันจะไม่ error ละ เพราะมันจะบังคับ มันจะไม่บังคับต้อง exactly นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามัน build ผ่านไหม นะครับ ก็อันนี้จะ build ผ่านละนะครับ อ่า build ผ่านนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าตัว validate นี่ก็นำมาใช้นะครับ รู้สึกว่าจะนำมาใช้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมี error อยู่นิดนึงนะครับอ่า ที่เขาเรียกว่าอ่าจริงๆ ถึงแม้ตรงนี้จะผ่านจริงๆ เราก็ควรจะแก้นะครับ ผมก็จะกลับมาเป็น false เหมือนเดิม เอ้ยกลับเป็น true เหมือนเดิมนะครับ เราจะบอกว่าถ้าเกิดแนวทางเราจะแก้เนี่ย เราจะแก้ยังไงนะครับ พอกลับไปนี้เป็น true ปุ๊บ strict ใช่ไหม result ก็จะ error นะครับ ก็แนวทางแก้เนี่ยคือเราอะถ้าเกิดเราอยากจะแบบ ยังไงก็ให้มัน work เนี่ย เราต้องควรสร้าง prop ของ form มาต่างหากก็คือเป็น form prop เลยนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ แทนที่จะผูกตรงนี้เป็น product ก็คือสร้าง form prop ขึ้นมา แต่เวลาสร้าง form prop เนี่ย เราต้องมีการ initial ค่าพวก undefined ทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ ก็ให้มันครบถ้วนไม่งั้นเนี่ยมันก็จะ error อยู่ดีนะครับ โอเคไหมนี่คือแนวทางนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะช่วยๆเลยนะครับ คือเน้นเน้น compile ผ่าน แต่ว่าอาจจะไม่สะดวกคือเวลาพิมพ์เนี่ยนะครับไม่มี auto completion แบบนี้เวลาพิมพ์เนี่ยจะมี auto completion นะครับ ดูนะบางคนอาจจะไม่ค่อย get คำว่า auto completion คือเห็น name ป่ะอ่ามันจะมีขึ้นให้เราถูกต้องป่ะ ตาม type ที่เราระบุเข้าไปนี้ แต่ถ้าเกิดเราไป any ปุ๊บ error เนี่ยมันจะหายนะ any มันหายจริง แต่ว่านะครับตัว type เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเวลา build จะไม่ error แต่ตรงนี้จะ error ที่ว่าพอไป any ปุ๊บเนี่ย มันจะบังคับว่าตรงนี้ต้องทำการใส่คำว่า to string เข้าไปด้วยหุ้มเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ใส่ผมจะเก็บรายละเอียดให้หมดนะครับในการใส่ to string เข้าไป นะครับ มีจุดไหนอีกไหมนะครับ to string เข้าไป Convert ก่อน เพราะ type มันเป็น any อ่ะ convert มันเกลี้ยงละคราวนี้เราก็ลอง yarn ก็เรียกว่า yarn build อีกรอบนะครับ ว่าแบบนี้จะได้ไหม เพราะว่า tsconfig ผมเนี่ยนะครับอตอนนี้เนี่ยผมเป็น strict เป็น true นะครับ แล้วผมก็ทำการเขาเรียกว่ายังคงใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะมีเรื่องของ error นะครับ เรื่องของการประกาศเฉยๆว่าแต่เราไม่ได้ใช้ อันนี้เราก็ลบทิ้งก็ได้ คอมเมนต์ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อือฮึคอมเมนต์ไปก่อนนะครับ จะให้ดูว่า error แก้หมดได้จริงไหมอ่าก็จะ build ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ build ผ่านแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าโดยส่วนตัวผมอะในเคสเนี่ยผมว่าท่าเนี่ยมันดูรก เพราะว่าจริงๆเราอย่างแรกก่อนมันเป็น any นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเกิดเราสร้าง prop ของฟอร์มมาเลยเนี่ย ผมว่ามันก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจำเป็น จริงๆ เราน่าจะสามารถใส่เป็นลักษณะ optional ได้นะครับ ว่าตัวไหน optional ไม่อยู่ในฟอร์ม ก็ไม่ต้องระบุก็ได้ แต่ว่านี่มันจะกลายเป็นต้องระบุทุก field เลย มันจะเสียเวลา ดังนั้นเนี่ยนะครับหนทางที่ผม recommend นะครับ ก็คือเอาเป็นลักษณะที่ว่าเราทดสอบรันแล้วว่ามันทำงานถูกต้องนะครับ ผ่านนะครับ ทั้งเขาเรียกว่าบน dev แล้วก็บนบน build เนี่ยนะครับ เราก็ใช้วิธีการเอา strict ออกจะดีกว่า โค้ดมันน่าจะดูสะอาดกว่า ก็คือโดยการใส่ให้เป็น product ไปเลยนะครับ ส่วนไอ้ตรง convert to string เนี่ยผมยัง recommend ว่าควรใช้นะครับหลังนั้นเนี่ยนะครับ เราค่อยไปที่ตรงนี้ แล้วก็ปรับให้เป็น false นะครับ อันนี้ปรับเป็น false อ่า warning error ก็จะหายไปนะครับ โอเคปะแล้วก็ในเคสนี้เนื่องจากเราเราใส่ type ไปแล้ว product นะครับ อันนี้มัน import อีกทีด้านบน ก็ผมก็จะทำการ yarn build ดูนะครับ เพื่อดูว่าทุกอย่างยังรันได้ไหมนะครับ error ไหมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ commit code แบบนี้ไปให้พวกเรานะครับ ให้พวกเราไปลองดูได้นะครับ ตอนนี้ก็จะ build ผ่านแล้วนะครับ build ผ่าน จริงๆ ตรงนี้เราไม่ต้องใส่ครบก็ได้นะครับ อันนี้จะมีให้เราใส่อย่างนี้เข้าไป จริงๆ ไม่ต้องใส่ครบก็ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร คราวนี้ก็ build ผ่านแล้วนะครับอลอง yarn dev ดูนะครับ เพื่อจะทดสอบว่าเออมันรันได้จริงไหมนะครับ เข้ามาแล้วก็เขียนฟอร์มใช่ไหมผมก็จะทำการลองลบให้หมดนะครับ แล้วก็ทำการใส่รูปอะไรง่ายๆสักรูปแล้วกันนะครับ แล้วก็กด create ก็จะเห็นว่ามันดักได้จริง เห็นไหมทุกอย่างยังคงดักได้จริงนะครับ ถ้าเกิดเรารันแบบโหมด dev อ่าโหมดแบบโหมด build เราก็ต้องอะไร เราก็ต้องใช้เจ้าตัว npx serve นะครับ แล้วก็ folder dist อ่าแล้วก็ enter ผมจะรันโหมด production ให้คุณดูนะครับว่าได้ด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นโหมด production แล้วนะ สีก็นะครับ แล้วก็ทำการลบก่อนนะครับอ่าแล้วก็ ลองไอ้ที่สีแดงนี่มันเกิดจากไอ้นั่นนะ มันเกิดจากธีม ผมไปเตรียมใส่มารีเอาล่ะ กดชึบ อ่ะ ก็จะเห็นว่าโหมด Production ก็ใช้งานได้เหมือนกันสำหรับเจ้าตัว Hook Form ที่ใช้ Yup ในการ validate นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ให้ ก็คอมเมนต์เลยดีกว่านะครับ ชึบ ชึบ อ่า ผมคอมเมนต์ไปแล้วนะครับ นักเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะลองไปทดสอบดูได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ